ไอ้เหี้ยมึงเล่นยังไงวะกูไม่รู้เลยเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูไม่เห็นมึงเหมือนกัน
มึงเล่นยังไงกูก็ไม่รู้เลย
กูก็ไม่รู้
มึงเล่นยังไง
มึงเล่นยังไง ไม่รู้กู flashback เดียวเลย
กูน้ำตาน้ำตาไหลตอนจบด้วย น้ำตาไหลตอนจบด้วย ซีนที่ประทับใจที่สุดในเรื่องซีนนี้แหละพี่หันไปเลยนี่คือที่นั่งผม นี่คือณนนท์แล้วเป็นซีนอารมณ์แบบเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังจะถูกเล่าให้จบภายใน อี พี สิบเอ็ด แล้วเราต้องเล่นลิงก์กันสื่อถึงกันแต่ไม่มีใครเห็นหน้ากันผมก็ดีไซน์ตัวเองไว้แบบหนึ่งฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงก็เล่นแบบนั้น
เออ
มันเล่นยังไงก็เล่นแบบนั้นซึ่งไม่รู้ตอนตัดมายังไงแต่พี่อ๊อฟก็บอก วันนี้เลิกกองแล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งซีนเป็นอีกหนึ่งความประทับใจในวันนี้เลย
เลิกกองแล้ว คือไม่เห็นกูก็เลยไปเวแบบกูก็เลยไปเวแบบ flashback เรื่องที่ทำด้วยกันมาทั้งหมดปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มว่าเออได้เล่นเพลงนี้สักที
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอดูพี่ออฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเก็บเก็บเก็บเซตเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวรอดู เราเราไปหาดิ เราไปหาเลย
ความมหัศจรรย์ก็คือ เล่นรับส่งอารมณ์กันโดยที่ใช้จินตนาการ มีผ้ากั้นไว้ แต่ว่า
ครับ